ผลงานของเราครับวันนี้นี่ เอ่อเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดตัวครับทั้งหมดเนี่ยนี่ นี่ครับผมกับพ่อได้อยู่ครับมื้อนี้ตัวงามเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมซี่หอยไหมครับผมมื้อนี้ พามาดักหนูครับผม อาจารย์สารว่าเจอหน้ามาสั่นว่า แต่ว่าผมมาเจอหูมันครับบัดนี้พี่น้องว่า ผมมาเจอรูเข้าแล้วนี่รูมันอยู่นี่ นี่น่าจะยังไม่มีใครเข้ามายุ่งครับผมนี่ นี่ครับผมไม่ เจอหูบักไงครับผม มันออกตรงไหนวะเนี่ย ออกนี่ออกไหนไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนครับ รอยมันเหยียบครับ ออกดูข้างล่างตรงไหน ไม่ใช่จะออกไหนวะ ไปเดี๋ยวไปครับพี่น้อง ขอหยาดใส่กัน หาหูนออกกันมันพอเดี๋ยวมันกัน หูนแบบยิงปืนครับ โอ้สุดยอด ครับผมพี่น้องเมืองห้อยมันครับผมพี่น้อง สังเกตห้อยฟังผลนะครับเด้อเห็นไหม มีห้อยหางพร้อมมาห้อยจุ่มมา นี่ครับ ห้อยมันจุ่มล่างไงครับผมนี่นี่ เห็นไหมห้อยมันแลนไปหมดครับผม เห็นไหมเลยว่างมานี่ครับใส่ปืนใหญ่ได้ครับผม เห็นไหมปืนใหญ่มาจำการในซองกระบอกครับนี่ใส่ปืนใหญ่ได้ครับผม ขีดด้วยพลังสีฟ้าครับผมนี่ สูตรเข้มข้นของไหมลพบุรีครับผม นี่สองที่ครับปั๊บปั๊บโอ้แจ๋วขีดพิษไปถือข้างหน้าไม่กัดเล็กไหน <laughs> นี่ครับผม นะครับ ฟันสารแล้วก็ฟันสางอยู่มุมผุนครับผม ไม่หมดใส่เลยมาทำกันเพราะว่าได้ใส่ผลพอดีมันมีน้ำนะครับเนาะ ก็เลยมาทำกันเลยครับผม เดี๋ยวเขายายหมองนะครับเนาะเอา ไปครับผมเพราะมันแล่นขวบไปขวบมาอยู่พี่หน่อย เห็นภาพเนี่ยนี่มันมีห้อยอยู่ เพราะว่าอาจจะมีตัวอยู่ครับผมเนาะ อาจจะเป็นหนูจรหรือว่าจังไงครับผมมันยังบ่หอดพ่อขุย พ่อขุยแหลกอยู่พูนอยู่หม่องกอ เริ่มต้นมันครับผมมีอยู่สองขุย เออ ไปครับผมพี่น้องวันนี้ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจน้ำได้ครับผม ฝากติดตามผลงานนะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ไหมลพบุรีกับทั้งเพลงทั้ง ที่ลูกค้าที่ใส่สั่งซื้อ อุปกรณ์ ดักหนูของไอ้ไหมลพบุรีครับไม่ว่าจะเป็นกับเล็กโมดิฟายหรือว่าน้ำหอมพลังสีฟ้าหรือคิดไอ้นิ่มนะครับผมแล้วก็น้ำแดงนะครับสูตรเข้มข้นของไอ้ไหมลพบุรีครับผม นะก็ได้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายนะครับเนาะที่ไว้ใจ วางใจใส่ผลิตภัณฑ์ของไอ้ไหมลพบุรีครับผมอ่ะ ไปเดี๋ยวลุ้นน้ำมันครับมื้อนี้เป็นไหนนี่บรรยากาศ ตรงให้ตรงหน้าเขาเขียวก็ต้องออกห่วงครับผม สุดยอดเลยครับผมไป เดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับขึ้นนี่ นี่ครับผมพานสร้างเขาครับผมพี่น้อง <laughs> มึง โอ้โห ใส่เบิ้งห้อยครับผมพี่น้อง รอยใหม่ๆนะครับนี่นี่ครับรอยใหม่อยู่ครับเนี่ย โอ้โหนี่มันวิ่งไปทางนู้นครับผมเห็นไหมครับ อาลาดอาลาดไปทางทางปูนปูนปูนแล้วไปหากับพานสารพอดีครับ
น้ำบ่ท่วมก่อนนะ
เฮ้ยมามาดอกน้ำมาถ่วง
หาคันสารเขานี่
ครับพอวิ่งวิ่งมาหาพานสารครับนี่พานสารอยู่นี่เลย นี่กลับวางอยู่นี่ มีการหักหญ้าเสกข้างหลังอีกต่างหากครับผมนี่เห็นไหม โอ้ยนี่ครับกับพานสาร <laughs> เห็นไหม คืออยู่นะพันสารพี่น้องมาแล้วมือนี้สามคนครับผม ทำไมลพบุรีพันสารพันสร้างครับ อืม เอาไหม เอาที่
บอกเขาถ่ายอยู่ที่
เออ
ให้เขาจัดเต็มเลย
จัดเต็มเล่นไป <laughs> ฟังคุณไปไหนฟังคุณ ฝั่งนู้น มีน้ำบ่เขาจังไหน มีน้ำวิ่งบนคันนานะเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูครับผมไม้เขาเหลืองครับน้ำกำลังเห็นห้อยดีๆครับผมพี่น้อง ผมก็ว่าสิบ่ทายแล้วล่ะ <laughs> แต่เบิ่งเห็นมันงามอีหลีครับพี่น้องเบิ่งสุดยอดเลยผมใส่เบิ่งครับผมนี่ นี่ครับพี่น้องเบิ่งห้อยมันครับผม มีห้อยลากหางครับเห็นบ่พี่น้อง พูดนะ เบิ่งห้อยมันพี่น้อง เห็นบ่ครับ ซอยไหมเบิ่งครับ อันนี้บ่เป็นห้องหนูนะเป็นห้องปูครับผมแต่ว่า นี่ครับเบิ่งห้อยมันไปพี่น้องเบิ่ง ผมใส่พี่น้องเบิ่งห้อยมันไปครับผม เห็นบ่ครับ โอ้ยมันงามเลยพี่น้องห้อยมันพี่น้องว่า <laughs> อะไรก็ใส่นี่ครับพลังสีฟ้าคือเก่าครับผมตัวนี้ กับเหล็กหกนิ้วครับผมนี่กับเหล็กโมดิฟายหอยไหมลพบุรีครับหกนิ้วครับผมนี่ นี่ครับ ขีดด้วยพลังสีฟ้าสูตรเข้มข้นหอยไหมครับผมสองที่ครับ นี่ครับแค่นี้ครับพอครับผมรู้ว่าจะขีดที่เดียวกันเลยนะครับนะ นะพ่อกันกับอันนี้ค้อนขี้ใต้นี่เขาใส่แล้วประจำครับผม ขีดที่เดียวกันเลยครับสำหรับ พี่น้องที่ประหยัดประหยัดนะครับเนาะ ขวดนึงเนี่ยใช้ได้เป็นอาทิตย์นะครับผมหลายรอบครับผมเนาะ เมื่อเบิดง่ายๆครับผมห้อยไปเลยในฟังพุ่น เรามาเห็นบ่ โอ้โหมันสุดยอดครับ เอาโชว์หลังนี่หลังเดียวนะครับนะโชว์หลายบ่ไหวไอ้ไหมมันเป็นผิดกฎ <laughs> เอาครับผมขันโชว์หลายเนี่ยมันดิมันดินั่นครับผมเอา ไปเดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันครับว่าจะเป็นไง คงจะเป็นตอนเช้าเลยแหละครับผมเนาะ ถามอาจารย์สารเลยว่าเลาะเช้าทีเดียวท่านว่า จะเป็นไงรอลุ้นน้ำกันครับผมเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเป็ดเพิ่นสิล้อมเฮามาบ่ได้ครับผมเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นล้อมผ่าเป็ดเฮามาบ่ได้เฮาต้องยอมเช้าครับผมเอาไปครับน้องเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผมสวัสดีครับ <laughs> ครับผมพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับผม มาเอามายามมาครับกันครับผมนี่ อาจารย์ไปพุ่นก่อนครับผมผมกับบ้านใส่ไปเหี่ย เดี๋ยวไปจบกันทุกคนไป
ไปทองคำ
หมายสุดท้ายหมายแรก มันอยู่นี่ดิ เขียนลงเขียนไว้อยู่นี่ เมืองหลังแรกเข้าเลยครับเป็นไง
คือเก่า
อ้าว
คือ
คือวางสั่น
คือวางสั่น
คือว่าจังสัน ไปครับผม หลังแรกกับฟ้าวครับ พี่น้องกลับผมไปใส่เลยพี่น้อง เฮ้ยมันห้อยมันแหลกเลย กลับหายพี่น้อง นี่นี่ อยู่บ่กลับ ห้อยแหลกเลยครับผม นี่ ครับผม โอ้ยครับผมอยู่ครับผมเอ้ยอยู่ตัวนี้เด้นี่เด้ เอ๊ะแสดงว่าไม่ให้วัดหล่นเขาครับผม ตัวใหญ่ครับผมพี่น้องฮะ เอ้าตัวใหญ่อะครับผมนี่ นี่ยังมันหลินมันนอ นี่ผมเห็นห้อยล่างๆมากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง อย่างมากนะครับหน้าเหี่ยว <laughs> เสร็จแล้วหนึ่งได้หนึ่งแต้มครับผมไทยครูตะเวนขึ้นนี่ครับผม เฮ้ยกำลังขึ้นใหม่ๆครับผมเฮ้ย สุดยอดครับผมแต่ว่าเงี้ยเข้าไปใส่บัตรพี่น้อง <coughs> เอาขนาดมึงเงี้ยนะ โอ้นี่ครับ พลังสีฟ้าก้อนสีฟ้าแรงฤทธิ์นะครับผมสีฟ้าทุกอย่างนะครับด้วย เงี้ยก้อนสีฟ้าครับผมว่า เดี๋ยวก้อนละห้าบาทครับเลยครับถ้าใครสนใจ ถ้าเก็บเพจใหม่มาเลยครับเด้อสุดยอดครับผม เอาสองหลังตัวหนึ่งครับผมนี่พลังสีฟ้าครับนี่ สองหลังหนึ่งตัวข้างหน้านี่ครับผม หลังแหลกลันเฝ้าด้วยนะอืม แจ๋วพี่น้องเอาไปครับผมสุดยอด ตะเวนคืออะไรครับผมเช้านี่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเด้อ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมสมัย ลพบุรีพามาเก็บเบ็ดเก็บกลับครับผม เออ วางลงที่กับเขาครับผมไป มึงเป็นไง ฮะเออเราเทไปเก็บเลย เป็นไงจ๊ะ
เป็นแหลก
ลั่นเหรอ ลั่นก่อนวะ ลั่นก่อนมีรอยขนอยู่นะโอ้ยหนูเล็กมาเล่นก่อนนะเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวบังงกันสั่งครับ
ว่าเป็นเหล็กแหลกเลย
ฮะ มันแหลกๆเฮียยำเหรอ ตัวกันวะ อันนึงเก่งจะตายวะ โอ้โหแมวอาจารย์ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปุยปุยเลย
โอ้พี่น้องมึง นี่อาจารย์ สุดยอด
หนึ่งก็เล่นอยู่นั่นเลย
เอา เก็บหนูครับพี่น้องมาจัดไป โอ้นี่หมานก็ เอาไปครับผมรุ่นหัวอาจารย์เขาสร้างในไปตัวนึงแล้วนึง โอ้โหรอยอย่างสวย บอกว่าเห็นรอยก็ตื่นเต้น จะเป็นอย่างนี้แหละ หวานปุ๋ยครับ
มากมันจะเป็นอย่างนี้
อืม นี่ไง กับอาจารย์อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอนี่อาจารย์เอาแล้วนี่ไง นี่ไงอาจารย์โอ้ใส่หมองนึงไปหาหมองนึง โอ้โห ท้องมานวะเนี่ย ท้องปุ่งพี่อาจารย์ นี่ เห็นไหม ไหนวะ
แล้ว
เชือกอยู่นี่ ผมว่าแล้วอาจารย์ใส่ไม่ไปไปดูตรงนู้น โอ้ตึบเลยครับ โอ้เข้าตรงๆเลยวะ ตรงเป๊ะเลยเนี่ย โอ้โห
หนักได้
พี่น้องบอกโอ้ หนูไม่ใครเลย
จับจับหางจับหาง
นี่ไง นมยังแดงๆอยู่เลยอาจารย์โอ้โหมันเปื้อนนะอาจารย์ โว้ยโว้ย ไหนวะ ได้ก็เหรอ โอ้ยดีคักแท้ แต่แต่ป่ากล้วย มันมีลูกอาจารย์ มีไข่ โอ้โห ไป อย่างนี้หน่อยเขาเรียกว่าหนูเนี่ย ทางป่านนี้ไม่โดนนี่รู้ว่าไงล่ะ น้ำมาทันน้ำอยู่น้ำมาไม่ทัน เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้น่าจะอยู่แถวๆนี้ นี่ฮะ ดูหลังที่สามครับหลังที่สองเล่นงานไปแล้ว
คือเก่า
โอ้โหคือเก่า หมอมาครับพี่น้องหลังนี่น้ำไหลกัน น้ำไหลมาน่าจะมานะ นี่ครับน้ำน้ำน้ำกำลังเข้าครับผมเพราะว่า เมื่อวานตาเขาสูบน้ำเข้านาเนาะนี่ โอ้โหเจ๋วเลย เห็นไหม อุ้ยอุ้ย อืม หลังนี้อาจารย์โอ้โหยังไง แหลกเลยครับผมพี่น้อง เอาอีกแล้วโอ้โหไอ้นี่ที่ว่าแต่งนี่มาเนี่ย งานแต่งเนี่ยโอ้โห เอามันทำไมมันเละจังอาจารย์ ฮะ พี่น้องมึงเห็นไหมมีพวกมาลุมกัดมันไง
พวกมันไม่ลอยวิ่งนอก
นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วมีคนมากัดข้าวอีกนะ ตัวนี้คงกัดไม่ได้แน่ <laughs> ตัวนี้ โอ้โหพี่น้องมึงสภาพมันโอ้โห หนูออกโอ้หนูออกดึกอาจารย์ ยังแข็งอยู่เลย เนี่ยออกดึก ถ้าเรามาล่อคงไม่ได้อะ เนาะ
ไม่ได้แล้ว
เรามาล่อเนี่ยหนูออกดึกนั่นนี่ โอ้ใสสวยครับผมพี่น้องเนาะแต่มีสองอาจารย์หลังที่ห้า วาดซะเลย ฮึบ ไปลองน้ำก็ท่วมครับผม <laughs> นี่น้ำมา ยังดีที่มันมาไม่ทันนะ มาน้ำมาช้านิดนึง โอ้ถ้าเครื่องใหญ่หนาวเลยเรา
ดันไอ้หญ้า
อืมหมายแรกของเราหน้าเข้าไม่เข้าครับ
บก
ไปครับผมหนุนต่อให้ยาว
มีรู
ที่ว่ามันมีรูแล้วมัน รูนี้เปล่าวะไม่น่าใช่ นี่เหรอออกมันออกรูนี้เหรอ ไม่ใช่ รูนี้มั้งอาจารย์ เฮ้ยอยู่ปะวะ นี่เห็นไหมนี่ นี่ มันไปไหนอะทีเนี้ย โอ้ยรอทางมันวิ่งอยู่นี่อาจารย์ เฮ้ยอะไรวะ มาอีกแล้วนี่นี่ทอยมันวิ่งนี่อาจารย์ เดี๋ยวหาหนูก็ได้พี่น้อง มีห้อยโดนครับแต่ว่าบ่อยู่ มัน นี่พี่น้องมึง ตายเลยเหรออาจารย์ตุยเลยนี่นี่เห็นไหมนี่ เกือบเกือบทิ้งหนูแล้วพี่น้อง นี่ครับ อาจารย์มองไม่เห็นเนี่ยโอ้ ถ้าผมเดินไปเลยก็เสร็จแล้วนะ โอ้เสียดายของเลยครับแบบเนี้ย ดู น้ำกำลังเข้ามาครับผมนี่
โอ้
เออเฮ้
ตัววิ่งออกเอง
ยหัวดู
เออตัววิ่งออกเลย
ลุงบีบหัวมันเป็นไง ตีหัว
โอ้ตีแตกเลย
นี่ครับหัวแตกไปชายเนาะ เออโดนน็อกอ่ะเอาจัดไปครับผม เดี๋ยว <laughs> เสียดายนี่รอยมันออกอยู่นี่อาจารย์ใช่ไหม แสดงว่ามีอีก
ตัวนั่นแหละตัวเท่านี้เลยที่วิ่งออกเมื่อวาน
เออใช่ปุ๊บ มันน่าจะมีหลายตัวมันมีหลายรู ไปครับผมรุ่นต่อโอ้เกือบเสียหนูทิ้งแล้ว เฉยๆครับหลังนี้ โอ้ หลังนี้ตีลังกากลับเลย <laughs> แม่งเก่งจังวะ มันอัจฉริยะหรือไงวะหนูนี่ดูพี่น้องเมื่อคืนมั้ง พลิกกลับขึ้นเลยครับผมโอ้สุดยอดอ่ะ พูดเลย โอ้เรียบร้อยจานของผมอ่ะ นี่เรียบร้อยหลังแรกเอาเลยขอให้ไหมอ่ะ นี่มาแลบ่ นี่ครับพี่น้อง ไปเป็นร่องน้ำนี่ครับ เรียบร้อยหงายเก่งครับขอให้ไหมหลังแรก เอาแล้วอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเกียร์ก่อน นี่ครับสีฟ้าพิฆาตแจ๋วเลยจาน <laughs> เรียบร้อย เออเราแหล่บ่ตัวเป็นไง หนูออกดึกจริงอ่ะอาจารย์ นี่ ถ้าเรามาล่อเมื่อคืนไม่ได้เรื่องเรื่องครับนี่ครับนี่ก้อนน้อยๆห้าบาทแรงดิดขนาดครับพี่น้องครับผม สนใจทักแชทเพจไหมนะครับเด้อ มาอาจารย์ สวัสดีครับพันสั่งได้มากตัว
สองหนัง
สองหนังโอ้โหสองหนังมาสั่นมา ใส่กลับเจ็ดหลังหนึ่งสองหนังเอาละ
แน่
ใครแน่แบบนี้ใครแน่ผมไม่ต้องอาจารย์มึง เกือบเสียหนูถิ่มเฮา
เนี่ยหาไม่เห็น
โอ้ยมันตีก็ มันมันซักกันยื้อไป
เลย
เออ
ที่เดินเลยเหรอ ดั้งพอดี
เออ
โอเค
จัดเลยแหละ อืมเรียบร้อย อยากไงพี่น้อง เอาไปครับผมโอ้โห
ปิดน้ำจีรี
นอนน้ำเลยวะ
เปิดน้ำใส่
โอ้ เป็นไดมึงบัดนี้จะรอแหล่โหตัวงามอยู่ โอ้โหอาบน้ำเลย ไปครับผม โอ้
อยู่ซื่อ
แล้วครับผมกี้กี้กี้ขึ้นมาเอ้า เป็นห้อยมันแลนขึ้นมาเนี่ย น้ำหอมครับน้ำแดงครับผมนี่พี่น้องนี่ พลังน้ำแดงเราเอาเข้าแล้วจัดไปเดี๋ยวผมเบื้องหลังนี่ก็ได้ ดูเป็นไงตัวแหลกได้ไหมบ่
เล็งมันคือเขาเป็นแหลกๆเท่านี้บ่
นี่แหละมันว่างแหลกๆเนี่ยโอ้ โอ้เอาเลยครับผมพี่น้องนี่ โอ้โหเพิ่งจะตุย โอ้แสดงมีพวกมายำนี่นี่
อืม
น่ะดูจาน มีพวกมายำมันนะ มีพวกช่วยยำ
โอ้ยน้องกัดดาก
โอ้กัดขาอะไรมันอีกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมว่าแล้วนี่ เสร็จไป เขาลึกเขาคักเขาเนี่ยเขา เข้าจนสุดตัว เออ ผมไม้สุดท้ายเขาเป็นไม้เขาเลี้ยงเป็ดนะครับนะ เพิ่นมาเลี้ยงเป็ดกันไปเบิ่งไม้ทางแยกย้ายกันนะครับพันสร้างกันไปทางหนึ่ง พันสร้างกันไปทางหนึ่ง ไอ้ไม้ก็ต้องเข้าทางนี้ครับผม <laughs> เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับว่าสิเป็นจังไดฮะ ไม้นี่ผมก็ว่าคืออยู่เด้ อืมห้อยมันคือครับผม เห็นปะ หลังแรกเฮาอยู่นี่เด้พี่น้อง คืออีหลีบ่ โอ้คืออยู่ซื่อนั่น นี่หลังผมรีวิวให้พี่น้องมึงซื้อครับผมพุ่นน่ะ ห้อยใหม่ๆอยู่เลยครับผม ปาดสร้างว่าเถอะวะ ห้อยใหม่เด้พี่น้องนี่ โอ้คือเป็นซั่นวะ ห้อยใหม่ๆเลยอะ ครับผม หนึ่งหลังสองหลังผ่านไปยังบ่มีหยังเกิดขึ้นอยู่ครับผมขอให้ไหม เอ้าไปเฮาอยู่นี่ครับผมพี่น้อง เอ้ย โอ้โหครับผมนี่ครับน้ำแดงเขาครับผมพี่น้อง นี่รอแหล่บ่นี่ อ้าปากข้าน้ำแดงโจลูอยู่ครับผมพี่น้องนี่ รอแหล่ได้ไหมบ่ พลังน้ำแดงของเรา ห้อยใหญ่เป็นนี่บ่ถือผมจังว่าจังไดพี่น้อง เห็นบ่ สุดยอดพี่น้อง อืม หมายงามๆพลาดได้จังไดเนาะพี่น้องครับโอ้โหยักษ์ใหญ่ครับพี่น้อง เพิ่น ขอตั้งขางก็บ่มีปัญหาครับกับห้องนี้เฮาเอาอยู่ครับผมนี่เห็นบ่ เรียบร้อยพลังสีฟ้าน้ำแดง จัดไปครับอือเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไปครับ โอ้อึบเลยว่ะ สุดยอด แต่หอยมีบ่ อือหอยมัน ก็บ่ได้ใส่มันนี่วะ ไปพี่น้องใส่เนาะ อยู่ใส่เนาะบัดพี่น้อยหมายมันคือบ่เห็นหมาย อืมโอ้นี่ผมขอดหญ้าไว้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ครับง่ายพี่น้อง โอ้โหหลังถุงไทยพี่น้องมึงตัวนี้พลังสีฟ้า โอ้โหมันคือลันฟ้าวะพี่น้อง มึงทางมันโอ้โหลันก่อนบ่วะ โอ้ยลันก่อนมึงนี่ครับผมพี่น้อง โอ้ลันก่อนครับพี่น้อง โอ้โห ห้อย ยังคักเลยนะ ลันก่อนมันหาผ่านแล้ว มึงนี่มึงอยู่ใส่กับห้อง ผมใส่ไปใส่ หมายอยู่นี่ ฮะ เป็นหยังพี่น้อง โอ้ยหลุนลูกมาเข่าครับผม ใส่ น้ำแดงเขาโอ้น้ำมันก่อนมันแทะซะเลยครับผมพี่น้อง มันมาแทะกันซะเลย <laughs> เอาโอ้ย เสียดายบางหนึ่งลันก่อนนะ พี่น้องมึงมึงห้อยมันคนธรรมดาเลยครับผม โอ้ เอาโคตรแดงสองอันแล้วครับ น้ำแดงแรงฤทธิ์ครับผม จัดไป พันสร้างไปเลยเนาะผลพันสร้างอยู่ผลครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกัน โอ้ยเริ่มเปิดกล้องพี่น้องเอ้ยมึงดู <laughs> เขาเต็มๆเลยพี่น้องมึงห้อยมันยาว นี่ครับผมใส่ผมว่างไว้นี่เลยพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เขาบังหลังไว้ เขาเต็มหนาเลยครับผม โอ้ห้อยปานนี้บ่ถือที่ว่าในพี่น้องว่าเนาะ โอ้ยมาแล้วครับตัวที่สามห้อยไหม พลังสีฟ้าอันนี้ก้อนกลมๆนี่ครับ ขี้เงียขี้ไต้กับห่อสีฟ้า น้ำหอมกับพลังสีฟ้าครับผม มีแต่กับแต่เป็นกับเหล็กครับผมกับเหล็กโมดิฟายครับผมเอาไปครับผมนี่พี่น้อง แจ๋ว อื้อสุดยอดครับไปต่อ <laughs> มันสร้างซีบีซีใบมั้งพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งเฮา โอ้สุดยอดครับ นี่ครับไปเบิ่งหลังสุดท้ายห้อยไม้มึงนี่ ผมก็ว่า ผมก็ว่า โอ้หลั่นฟ้าวพี่น้องอีหยังวะ หลั่นฟ้าว มาบอกนะว่าลั่นก่อนนี่นะ อืมอย่างวะ อืมลั่นครับมีขนครับมันเป็นหนูหน่อยครับว่าก่อนก่อน โอ้โหสุดยอดเลยครับผม ไม่ได้หลั่นฟ้าวไปสองหลังครับมาแถวนี้ เฮ้ยสุดยอดเลย บรรยากาศตรงไหนตรงง่ายนะครับเด้อ เอาอย่างมาแล้วเนี่ย มาสร้างเอาอย่างมาปุ๊บพี่น้องให้ไปเบิ่งน้ำกันครับ <laughs> อุ้ย เอาครับผมพี่น้องของพันสร้างก็โว้ยก็ว่าธรรมดากันเด้นี่ ครับหายไปสองหลังมาดิ โอ้ยไปหาเด้อ โอ้ หายต้นมันบ่
เอออยู่ใกล้ๆล่ะ
อืม นี่ยักษ์ ท่านก่อนไปหลังหนึ่งมันสร้างได้มาสี่ไอ้ไม่ได้มาสามผมว่า
นี่นี่อันนี้เหลือได้นี่
เออ ตรวจเล็บโอ้ขาด
นี่
มาซ้ำได้ด้วยสามสี่หมื่นมาซ้ำ
กินเขาหน่อยเละเลย
เออ เออ มันลงเขาน้อย
อืม
เอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยว ไปเบิ่งอีกมาก่อนเดี๋ยวครับมาเก็บ เฮ้ยเฮ้ยมีจักหลัง
สาม
เอาไปเบิ่งทางนี้กันผมพี่น้องของบ้านสร้าง นี่ใส่สองหลังเลยจ้ะพี่ เป็นไงเอาจักหลังบ่
โอเค
โอ้
โอ้ตัวนี้เรียบร้อย
หึเห็นว่าบ่ เออ
เออ
จังสี่นี่แม่ โอ้เขาน้ำแดงเว้ย เขาน้ำแดง <laughs> เออ เขาน้ำแดงเหรอพี่ ตัวนั้นเดี๋ยวมันเห็ดอ่ะโอ้ โอ้ยน้ำเสียงข้าวโพดเฮีย ของดีเฮียลูกพี่นี่ล่ะ นี่ นี่ครับข้าวโพดเฮาใส่เก่าๆใส่ไปสองสามรอบแล้วครับ นี่คุยเจ้าของคุยเนี่ยนี่
กินแมน
เฮ้ย โอ้เมียมันแทะขามันอีกเฮีย อืม ไปครับผมพี่น้องว่า สามหลังตัวหนึ่งแล้ว มองทางไหนมันแน่ได้ล่ะ อาจจะมีอีกก็ได้ครับผม ไปครับพูนจานสามมายืนถ่าแล้ว จานสามมายืนถ่าเอาลูกพี่ เรียบร้อย อืม อะไรวะ ไปเมื่อหลังสุดท้ายห้องพี่น้องเลย เป็นไงครับผม
นี่ไง
เทิงพี่ เห็นบ่วะ
แม่น
เอาบ่
บ่
โอ้ยอย่างบ่มีตัวทำพี่น้องไปครับผม อาจารย์มาอาจารย์สารมายืนหาเขาแล้วไปไปหากลับหายอยู่ลูกพี่ เอาครับผมพี่น้องมาสรุปผลงานครับผม พันสารครับพันสร้างเข้ามือนี่เช้านี้เราจะมาดูผลงานกันครับผมว่าเราได้เท่าไหร่นี่ครับ ผลงานของเราครับวันนี้นี่ เอ่อเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดตัวครับทั้งหมดเนี่ยนี่ นี่ครับผมก็พอได้อยู่ครับมือนี้ตัวงามเลยครับพี่น้องเอ้ย ผลงานพลังสีฟ้าของเราครับ โอ้ สุดยอดครับผม หมายหน้าขวัญมีแปลงเดียวครับนะแล้วก็มาเราใส่สามหมายกันนะวันนี้เนาะ นี่ครับ ผลงานของเรานี่ เอามีลูกน้อยอีกตัวหนึ่ง เอานี่ครับ สติกเกอร์ลบบดเลยครับผมเดี๋ยวเอาสติกเกอร์ใหม่มา น้ำแดงมือนี้ผลงานน้ำแดงเห็นงานหลายตัวครับผมเนาะ
สีก็พอแล้ว
เออดูสีสีเอาสีน้ำเอาแล้วครับผมนี่ครับพลังสีฟ้าครับผม โอ้โหวันนี้ได้ไปทั้ง ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตัวครับผมนี่ โอ้โหหายไปลากกลับหนีไปสองตัวครับโอ้สุดยอดครับผมพี่น้องเอา มื้อนี้ก็พอได้พออยู่พอกินนะครับเนาะ นี่ เรากำลังหาครับผมออเดอร์ <laughs> อ่ะแล้วเจอกันไหมนะครับสำหรับมื้อนี้ไอ้ไหมลพบุรีพันสร้างพันสารของอาจารย์เฮาก็ลาเลยครับผม เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราไปไหนไปป่าอ้อยเหรอ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวไปดู